ร้อยตรีพงศธรศิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยนายจรินทร์อิ่วสวัสดิ์ท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรีผู้แทนรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจมอบแนวทางเผชิญเหตุอุทกภัยในพื้นที่โดยมีนายไพโรจน์จึงธนาเจริญนายอำเภอบ่อพลอยรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบ่อพลอยและการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นจากสถานการณ์น้ำที่ไหลเข้าท่วมในพื้นที่อำเภอบ่อพลอยตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมส่งผลให้ หก ตำบลประกอบไปด้วยตำบลหลุมรัง ตำบลหนองรี ตำบลหนองกุ่ม ตำบลบ่อพลอย ตำบลช่องด่าน และตำบลหนองกลางเกิดน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนและพืชผลทางการเกษตร ทางอำเภอบ่อพลอยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนทั้งหน่วยทหารมูลนิธิพิทักษ์การสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอพยพประชาชนการขนย้ายสิ่งของพร้อมทั้งนำถุงยังชีพไปมอบช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้เน้นให้เร่งระบายน้ำท่วมขังพร้อมให้แนวทางในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมจากฝนตกหนักตลอดจนร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในระยะยาวด้วยโดยได้มอบแนวทางตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นได้ลงพื้นที่ไปยังจุดที่เกิดอุทกภัยซ้ำซากและถนนสายหลักซึ่งขณะนี้มีน้ำไหลผ่านส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเนื่องจากไม่สามารถใช้เส้นทางสัญจรได้พร้อมทั้งไปเยี่ยมเยียนประชาชนที่ได้อพยพมาอาศัยที่วัดลำเหยสามัคคีได้ตั้งจุดเป็นศูนย์อพยพของอำเภอบ่อพลอยโดยได้ส่งมอบความห่วงใยและให้กำลังใจแก่พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมบ้านจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีภาพข่าววรางคณาแดงแสงทีมข่าวสวทกาญจนบุรีรายงาน